ดูสินี่ ตั้งแต่งานเลิก ตั้งแต่เช้า แกเฮ็ดสะอาดหน้าบ้านให้ ดูสิ ผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่งมาก คนแกไม่สมประกอบนะ แกพิการนะ ไหนดูสิ แกทำงานตั้งแต่เช้าเลย ไม่เลิกไม่หยุดไม่หย่อน แกเผาขยะให้ดู ป๊าดโธ่ คนอะไรเก่งขนาดนี้ แต่แก ความรู้แกนะ จบปริญญาตรี การจัดการนะคะ แกจบเสร็จแล้วแกไม่ทำงาน เพราะแกไม่สมประกอบใช่ไหม แต่แกจบปริญญาตรี เคยมีไหม ดูสิเนี่ย ป๊าด ลาวสู้อีหลีสู้งาน เฮ็ดตั้งแต่เช้า แล้วก็บ่ยอมเซาเนี่ย เคยมีบ่ มีบ่ประเทศไทยนี่ เอาดูก่อน นี่ตัวขนาดนี้แหละค่ะ แกทำงานตั้งแต่เช้าไม่เลิกไม่แล้วสักที ป๊าดโธ่ คนอะไรเก่งขนาดนี้ เคยเห็นไหม นี่ คนสมประกอบ คนดีๆ ยังไม่ขยันเท่าแกเลย ดูสิ เนี่ย แกทำงานตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เลิกงานแขกกลับหมด แกก็ทำให้อยู่เนี่ย เผาขยะเนี่ย ดู หามีไหม ผู้หญิงคนนี้น่ะ หาดูสิ หาได้เหมือนแกไหม ดูสิ แกทำด้วยใจ สุดยอด อายุแก 61 ปีนะเนี่ย อายุ 61 ปี นั่น เห็นไหม เออ แกคัดกรองขยะ เศษแกก็เอาใส่ต้นไม้ นี่ นี่แกผุดฝีมือแกหมดเด้อนี่ แถวนี้นี่ นี่แปนลิ่มเลย เห็นไหม เนี่ย บ้านน้องแม่น้อยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย แฝดสองหลังนี่ เนี่ย มีลูก มีแค่สามคนอยู่ สามแม่ลูกเนี่ย สองหลังแฝดติดกันเลยค่ะ นี่ อันนี้เป็นทำเปิดร้านอาหาร ร้านกาแฟค่ะ นี่ นี่ดูคนเก่ง ผู้หญิงเก่ง แห่งจังหวัดเพชรบูรณ์ อายุ 60 ปี ดูเขาทำงานทั้งวัน ไม่หยุดไม่หย่อน สุดยอดไหมคะ ตั้งแต่เช้าเลยเด้นี่ แขกเลิกไปหมด แกทำอย่างนี้คนเดียวดู หามีไหมคะ ไม่มีค่ะ อายุ 61 ปี แล้วก็พิการเนี่ย ตัวแค่นี้เนี่ย แต่รู้ไหมว่าความรู้แก ปริญญาตรีการจัดการนะคะ แกก็อยู่บ้านหลังนี้หลังเบ้อเร่อเลยเนี่ย ติดกันนี่ ก็เป็นญาติของน้องไผ่ เป็นญาติของน้องสะใภ้แม่น้อย เออ เนี่ยดูสิ ป๊าดโธ่ คนอะไร มนุษย์เหล็ก มนุษย์เหล็ก ฮะ อีหยังกะโพดกะเหลียแท้ ถ่ายเอาลาวผู้เดียวในลงยูทูบมา กะโพดกะเหลียซะ บ่เซาบ่แงแหม ก็เมื่อย ถ้าบ่เมื่อย บ่เมื่อยพะนะ ป๊าด เอาแต่เช้ามันนี่แหม สุดยอดเลย คนอีหยัง ลาวก็บ่สมประกอบเนาะ ลาวก็คือขยันอุบาทว์โพโลแท้ ป๊าด เบิ่งแหน่ บ่เคยเห็น พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง ลาวอยู่กับไฟดู ดูเอาเด้อพี่น้องเอ้ย นั่น พุ้นน่ะ โอ้ย ไฟจะไหม้แล้ว ถอยออกแน่ พุ้นน่ะ เบิ่งดูค่ะ แกทำตั้งแต่เช้าเลยนะนี่ นั่นน่ะ ดูตัวสินั่น นั่น แกไม่ได้นั่งนะ แกเป็นอย่างนั้น ขาแกงอเข้ามา แกได้เงินพิการสองทบปะ แล้วได้เงินพิการสองอย่างเลยเนาะ ได้พันกว่าบ่เงินพิการ บ่ได้เป็นพันอยู่บ่เงินพิการแล้ว คนอีหยังขยันกะดอกกะเดี้ย บ่เคยเห็น เฮ็ดตั้งแต่เช้าบ่เซาจักเทื่อ โอเค แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ นั่นผู้หญิงเหล็กค่ะ